สวัสดีครับสำหรับที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ จะเป็นไผ่เหลียง เป็นใบนะครับ ใบไผ่เหลียง ไผ่ตัวนี้เป็นไผ่พื้นถิ่นของทางภาคใต้นะครับ พอดีผมแบ่งมาจากพี่ที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ลองเทียบขนาดนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้ว ความยาวก็ประมาณหนึ่งศอกนะครับ ไผ่ชนิดนี้ทางภาคใต้นะครับ จะนำมาห่อทำขนมนะครับ ขนมบะจ่าง ถ้าทางปักใต้เองนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่ชื้นกว่านะครับ รวมทั้งฝนตกค่อนข้างชุก เปรียบเทียบกับทางผมที่เอามาปลูกที่จังหวัดสกลนครนะครับ พื้นที่มันค่อนข้างแล้งเนาะทางอีสานเราทำให้ขนาดใบอาจจะเล็กกว่าทางภาคใต้นะครับ แต่ปกติใบขนาดประมาณนี้ก็คือเป็นไซส์ที่เอาไว้ห่อทำขนมบะจ่างได้แล้วนะครับ จริงๆความต้องการนะครับ ใบใบไผ่ที่นำมาใช้ในการห่อทำขนมนะครับ ค่อนข้างสูง ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว แต่ว่าปัจจุบันยังมีผู้ปลูกนะครับ ผู้ปลูกไผ่ที่จะขายใบเนี่ยค่อนข้างน้อย ทางปากใต้ก็จะมีการเก็บใบไผ่นะครับ แล้วก็นำมาตากแห้ง มัดแล้วก็ห่อส่งที่เยาวราชนะครับ แหล่งใหญ่ที่มีการรับซื้อใบไผ่ เพื่อนๆลองหาปลูกเอาไว้ติดสวนสักหน่อยหนึ่งก็ดีนะครับสำหรับไผ่ชนิดนี้ น่าปลูกมากใบค่อนข้างสวยด้วยนะครับ